สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมออกมาทำธุระที่ธนาคารค่ะ ซึ่ง ห่างจากบ้านประมาณ 4 กิโลกว่าๆนะคะ นี่ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็จะกลับบ้านนะคะ ก็ ขับรถพาท่านผู้ชม ชมบรรยากาศรอบเมือง ช่วงฤดูหิมะกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ขึ้นรถนะคะเกาะแน่นๆนะคะ ท่านผู้ชม ไปกันเลยค่ะ อันนี้ด้านซ้ายมือนะคะ ที่เห็นเป็น บ้านอยู่ตรงนี้ก็เป็นบ้านเพื่อนค่ะ ชื่อเป็กก้าค่ะ ก็จะย้อนแสงหน่อยนะคะ ด้านซ้ายมือ ด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นร้านทำผม ร้านขายพวกรูปภาพ แล้วก็มีออฟฟิศ ทำงานเกี่ยวกับพวกบัญชีอะค่ะ แล้วก็ซ้ายมือขวามือตรงนี้ โอ้ยพูดก็พูดผิดพูดถูกนะคะ เดี๋ยวต้อมจะพาเลี้ยวไปดูนะคะ อันนี้เป็นเทศบาลค่ะ เป็นเทศบาลของเมืองนี้ เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ อันนี้เป็นตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่จอดรถ เดี๋ยวต้อมจะพาขับดูนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นที่จอดรถค่ะ ขับดูรอบๆที่ คนฟินเขาจะเรียกว่าเกาปุงกินะคะ แต่ต้อมเรียกว่าสำนักงานเทศบาลนี่แหละ เกาปุงกิตลอด บริเวณนี้ก็เป็นที่ทำงานที่ต้อมรับผิดชอบช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็คือจะต้องมาปลูกต้นไม้ มาดูแลทำความสะอาด มาดูแลความเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขับรถออกจากหน้าเกาปุงกิ หิมะเยอะนะคะ เขาก็จะดันดันดันกองไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขับกันด้วยความระมัดระวัง ค่ะ ข้างหน้านี่ก็เป็นโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลเล็กๆสำหรับเมืองนี้ เนี่ยค่ะ ซ้ายมือกล้องไม่ทันเห็นดีเนาะ เพราะว่าช่วงเลี้ยวออกมาก็จะมองไม่เห็นชื่อโรงพยาบาล เป็นโรงพยาบาลประจำเมืองปารกะโนค่ะ เป็นเมืองไม่ใหญ่นะคะ เมืองเล็กๆ เดี๋ยวอันนี้ต้อมจะพาท่านผู้ชมขับรถไปอ้อมตรงวงเวียนแล้วก็จะย้อนกลับ นะคะ จะไม่ขับไกลมาก ขับอยู่ที่ประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะความเร็ว วันนี้ก็อากาศหนาวนะคะ ตอนต้อมออกมาจากบ้าน -16 องศาเซลเซียส แต่เวลานี้ก็ลดลงมานิดนึง 15 องศานะคะ เดี๋ยวเราขับอ้อมเนาะ แล้วก็ย้อนกลับนะคะ วันนี้ดีนิดนึงนะคะ มีแสงแดดส่องออกมาทำให้บรรยากาศทั่วๆไปค่อนข้างจะสว่าง ไม่มืดอึมครึม ทำให้ดูเหมือนกับประชาชนพอมีแสงแดดแล้วเขาเหมือนเขาจะมีชีวิตชีวาออกมาเดิน แต่ถ้าหนาวๆแล้วก็ค่อนข้างจะมืดๆเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีคนออกมาเดินกันสักเท่าไหร่ ตรงนี้ที่เห็นข้างหน้านี่ก็เป็นสวนหย่อม นะคะ ที่ต้อมรับผิดชอบอยู่ แต่ว่าตอนนี้มีแต่ หิมะเต็มไปหมดเลย ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนค่ะ ตรงนี้นะคะหญ้าก็จะเขียวขจีแล้วก็สะอาด แต่ตอนนี้มีแต่สีขาวกับสีน้ำตาลสีดำ ที่เห็นด้านขวามือนี่ก็เป็น ข้างหลังของเกาปุงกิหรือข้างหลังเทศบาลนะคะ ข้างหลังตึกเทศบาล แล้วก็ด้านขวามือที่เห็นนี่ก็เป็นแฟลตหรือเป็นคอนโดนะคะ ก็มีทั้ง เช่าอยู่ หรือบางคนก็ซื้อห้องเป็นเจ้าของเลย พาพี่น้องขับรถเที่ยวกันค่ะวันนี้ เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ เสียงเครื่องยนต์ ข้างหน้าก็เป็นวงเวียนค่ะ วงเวียนที่เห็นตรงนี้นะคะ จะมี รูปปั้นอนุสาวรีย์ นั่งตากหิมะอยู่นะคะ อันนี้เป็น เป็นรูปปั้นหรืออนุสาวรีย์ชื่อบาโรนี บาโรนีนี่เป็นชื่อของเจ้าเมืองสมัยโบราณสมัยก่อนของเมืองนี้นะคะ เขาก็เลยมาทำอนุสาวรีย์ไว้ค่ะ ก็คงจะ เมื่อสักประมาณ100 ปีมาแล้วน่าจะได้นะคะ น่าจะได้ ที่เห็นข้างหน้าลงไปนู่นนะคะ ท่านผู้ชมเป็น ทะเลสาบค่ะ แต่ตอนนี้ก็เป็นหิมะ ไปหมดแล้วนะคะ บางวันก็จะมีคนมาเล่นสกีหรือเล่นสกูตเตอร์น้ำแข็งหรือบางครั้งก็จะมีแบบคนมาเจาะ น้ำแข็งแล้วตกเบ็ดกันนะคะ แต่วันนี้มองไปไม่เห็นค่ะ เดี๋ยวต้อมจะเลี้ยวเข้าไปเก้าป่าก่อนนะคะ คือเข้าไป ร้านโกซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตซื้อ นมแล้วก็น้ำตาล อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะคะ ปั๊มน้ำมันบริการตัวเองค่ะ แต่ต้อมไม่เติมหรอกหนาวมือเอาไว้ให้ คนที่บ้านมาเติม ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ต้อมขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วยังไง ต้อมจะมาทำคลิปต่อไปยังไงก็ ฝากช่องวิถีไทยฟินด้วยนะคะ คือต้อมจะนำเสนอวิถีชีวิตของคนไทยที่มาอยู่ในฟินแต่งงานกับคนฟิน ก็ค่อนข้างจะ ผสมผสานแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันระหว่างประเพณีของไทยกับประเพณีของฟิน ซึ่งก็มีหลากหลายมีหลายอย่างที่ มันค่อนข้างจะปรับตัวทั้งยากแล้วก็ง่ายค่ะ เดี๋ยวยังไงก็คอยติดตามให้กำลังใจต้อมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ